ครับผม กับสวัสดีเพื่อนๆ FC ชาวพ่อแม่พี่น้องยูทูบทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับ แล้วก็บ่ฮู้ว่าจะไปถ่ายอิหยังลงนะครับ ครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ สิมีเห็ดออกบ่นะครับ นี่ครับ ต้องย่างเบิ่งก่อนนะครับเนาะ อู้ นี่ครับ อู้ นี่ครับ แม่นเห็ดปวกไก่น้อยบ่ครับนี่ เห็ดปวกไก่น้อยหรือเห็ดปวกน้ำแกงนะครับ อุ้ย ออกหลายอยู่ครับนี่ อุ้ย ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ อู้ นี่ครับ อู้ย ออกหลายแฮงนะครับ ออกเป็นกลุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นะครับนี่ โอ้ นี่ครับ ทางนี้ก็มีครับนี่ โอ้ย ออกหลายแฮงนะครับ เดี๋ยวย่างถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้ออกเต็มเลยนะครับนี่ น่าสิแม่นเห็ดปวกน้อยบ่หรือจั่งใดนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้ออกเต็มเลยนะครับ นี่ครับ อุ้ย ออกหลายแฮงนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บมาให้ผู้เชี่ยวชาญเบิ่ง ตรวจสอบเบิ่งนะครับ อู้ นี่ครับนี่ หลายแฮงนะครับ มาทางนี้ครับ อู้ พี่ครับ ทางพี้ก็ออก ออกหลายครับ บริเวณนี้ โอ้ นี่ครับ ออกเต็มเลยนะครับ คล้ายๆกับเห็ดข้าวตอกแตกเนาะครับ นี่ครับ ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเนาะครับ นี่ครับ ไปเบิ่งนะพุ้นครับ มีอีกบ่ อู้ นี่ครับ ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยนะครับนี่ โอ้ ออกหลายเติบนะครับ นี่ครับ โอ้ แต่ยุงหลายแฮงนะครับ ตอนนี้กัดคันเบิดแล้วครับ โอ้ พี่ครับ ออกเต็มเลยเนาะครับ นี่นะครับ หมู่นี้แม่นเบิดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จุ่มหนึ่งครับ โอ้ ออกหลายแฮงนะครับ นี่ครับ บริเวณฝั่งนี้ก็มีนะครับ โอ้ ครับ ออกอย่างหลายเลยครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย แต่ยุงนี่หลายแฮงครับ นี่ครับ โอ้ หลายแฮงเนาะครับ หลายทั้งเห็ด หลายทั้งยุงเนาะครับ นี่ครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะครับ นี่ นี่ครับ โอ้ หลายแฮงเนาะครับ นั่นแหละ เออ
เอาแต่ดอกใหญ่ดอกโตดอกน้อยๆ นี่แหละนี่